ลูกหลานให้เมืองเลย
เดี๋ยวระวัง
โอ้ยระวังตกนะครับระวังโอ้ยระวังเฮียเดี๋ยวสันนะ ภาษาเลยชัดเจนมากเลย
ระวังเหี้ยนะลูก
ระวังเฮียเฮียครับผมเป็น อาจารย์นะสัว
โอ้โห
เด็กน้อยอย่างว่าเฮียอยู่อาจารย์มาเฮีย
ไต่ไต่กับว่าระวังมันเหี้ยเด้อ
เออ แสดงว่าเด็กน้อยนี่สามารถเข้ามาร่วมกิจกรรมได้บ่ครับผม
ครับผม ตรงนี้ มาซอยกันเติมสีสันให้จังหวัดเลยนะครับด้วยงานศิลปะตอนนี้มีสีเยอะแยะ นะครับ แล้วก็เด็กๆตั้งแต่วันแรกเลยครับไม่รู้ว่าวันสุดท้ายมันจะออกมาเป็นยังไง เติมซุมือซุมือ
นับจากวันที่
4 สิงหา
4 สิงหาถึง 5 กันยา 1 เดือนเต็มครับ
ฮอดมือวันที่5นี่ผีตาโขนหนาสีเหลืองอาจจะเปลี่ยนเป็นสีอื่นเพราะว่ามีคนมาถมเลย
มุนเอเล่วัดที่เนาะ
มุนเอเล่
จากฝีมือไปเป็นฝีมือไปครับผม
นะครับ มีฮอดดาราญี่ปุ่นมาใส่
อ้าว วาดเพิ่มก็ได้นอกจากสีแต้มสีวาดเพิ่มก็ได้ครับผม
แมนครับ
สุดยอดครับ
เอาสัมภาษณ์เด็กๆสิลูก
สนุก ชื่อน้องอะไรครับน้องอะไรครับนี่นะ
น้องพาเพลินค่ะ
น้องพาเพลินในนี้น้องอะไรครับผม
พอใจค่ะ
พาเพลินพอใจสนุกไหมครับ สนุกครับ อันนี้ระบายสีอะไรครับนี่นะ
ผีตาโขนค่ะ อยู่อำเภอด่านซ้ายค่ะว่าซั่นมีความรู้ก็เด็กน้อยนะโอ้ยฉลาดเฉลียวดีเก่งเด็กน้อยเมืองเลยพี่น้องนี่พากันไปเด้อ วันที่ 4 สิงหาถึง 5 กันยาที่พิพิธภัณฑ์เมืองเลยโอ้ยเสียดายเสียดายแบตค่อยเบิด แต่หักนี่นะตอบได้เนี่ยเป็นการ ให้เด็กน้อยเขาเจ้ามีกิจกรรมเนาะ ออกจากมือถือในจักหน่อยมาระบายสีมาม่วนมาซื่นนะมาเบิ่งภายนอกแน่พี่น้องนี่ละเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจอีกกิจกรรมหนึ่งที่พิพิธภัณฑ์โอลินคอย <laughs> พิพิธภัณฑ์เมืองเลยงานศิลปะสีสันเมืองเลยครั้งที่2พี่น้องแต่ม่วนไปซื่นนำกันเด้อ นอกจากนั้นเราก็สิได้เบิ่งศิลปะ หลายๆผลงานนำกันพี่น้องอยู่ในพิพิธภัณฑ์เมืองเลยนี่ละส่วนใหญ่ก็เป็นศิลปินไทยเลยละวันนี้อาจารย์ไฟสันติภาพเราสินำเสนอศิลปะชั้นสูงมาเบิ่งศิลปะชั้นสูงกับอาจารย์ไฟพี่น้อง
สำหรับวันนี้จัดพิเศษสำหรับไอ้เซียงอึ่งเลยนะครับนี่เป็นภาพศิลปะที่มันมีแสงซ้อนแสงอยู่นะครับเป็น
โอ้ เป็นศิลปะชั้นสูงนะครับเนาะ
กรอบ ศิลปะชั้นสูงครับเพราะว่าเอื้อมมาถึงเลยครับแล้วก็มี ขี่กับแก้ขี่นั่นขี่นี่
โอ
ผมว่ามันเป็นอะไรที่โอ้ไม่ธรรมดานะฮะเพราะว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งงานศิลปะตรงนี้สามารถเอาอะไรมาเติมแต่งแต้มได้อีกเยอะแยะมากมาย
้ เออ
นะไม่ว่าจะเป็นขี้จิ้งจกจับได้ หรือไม่
อาจารย์เบาเรียนหรือเบาอี
บอกอีหลีเนี่ย เป็นขี้จิ้งจกยักษ์ใหญ่อัน
เออ
ยังอีกก็ แมงมุม
เออ
แมงมุมนี่ก็คือศิลปะที่ถูกจัดสร้างขึ้นมาเพื่อให้ธรรมชาติมันแต่งแต้มด้วยกันนะครับผมคิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นศิลปะอีกอย่าง
เห็นไหมครับพี่น้องเห็นไหมครับศิลปะชั้นสูงครับ
ชั้นสูง
เอื้อมไม่ถึง สุดยอดครับ